ขอย้อนคดีในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เด็กหญิงอายุ สิบสี่ ไปที่สถานีตำรวจในซิมซาจุย บอกว่าถูกวิญญาณของผู้หญิงคนหนึ่งที่ตัวเองมีส่วนช่วยทรมาน และตามรังควานทุกคืน ในตอนแรกตำรวจไม่เชื่อ แต่ก็ไปตรวจสอบตามที่ได้รับแจ้ง จากนั้นเรื่องราวสุดสะพรึงก็ถูกเปิดเผย ภาพที่ปรากฏตรงหน้าก็คือ ห้องเช่าที่ทั้งสกปรกและเหม็นเต็มไปด้วยขยะ คราบเลือด และอุปกรณ์ที่ใช้ในการกำจัดศพยังคงอยู่ในที่เกิดเหตุ นอกจากนั้นยังมีตุ๊กตาคิตตี้เปื้อนเลือด วางพิงผนังอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งมีชิ้นส่วนศีรษะและอวัยวะภายในของมนุษย์ยัดอยู่ข้างใน เหยื่อคือฟานมันยี ที่ถูกครอบครัวทอดทิ้งตั้งแต่เด็ก ทำให้โตมาในบ้านเด็กกำพร้า จนอายุ สิบห้า ก็ถูกสั่งให้ออกจากบ้านกำพร้า ให้ไปอยู่ข้างนอก เพราะมีการจำกัดอายุอาศัยของบ้านเด็กกำพร้า ทำให้เธอกลายเป็นคนไร้บ้าน ติดยา และถูกบังคับให้ขายตัวจนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ก็ไปทำงานในซ่อง จนได้แต่งงานกับลูกค้าคนหนึ่ง สองปีต่อมาก็คลอดลูกชาย เพื่อนบ้านในอพาร์ตเมนต์มักจะถูกปลุกให้ตื่น เพราะเสียงทะเลาะและใช้กำลังกันของสามีภรรยาคู่นี้ ถึงแม้ว่าชีวิตจะวนเวียนอยู่ในวงจรอุบาท แต่พอเธอมีลูก เธอก็ตั้งใจว่าจะเปลี่ยนตัวเอง แล้วพาลูกชายไปอยู่ในสังคมที่ปลอดภัยกว่านี้ โดยเริ่มจากการเลิกเสพยา และเลิกขายตัว หลังคลอดลูกได้ไม่นานก็ไปทำงานเป็นพนักงานต้อนรับในไนท์คลับ ช่วงต้นปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า และเลิกกับสามีก่อนหน้าที่จะถูกฆาตกรรมไม่นาน ความตั้งใจและทุ่มเทเพื่ออยากให้ลูกมีชีวิตที่ดี ทำให้ฟานมีรายได้ลดลงไปมาก และต้องดิ้นรนมากขึ้นหลายเท่าเพื่อหาเงินมาเลี้ยงลูก แต่แล้ววันหนึ่งก็ถูกชานมันหลกที่เป็นลูกค้าประจำจับได้ว่า เธอขโมยเงิน สี่พัน ดอลลาร์ฮ่องกง ก็เลยขู่บังคับให้ชดใช้เงินคืนมาเท่าหนึ่ง ด้วยความกลัว ฟานก็รีบคืนเงินที่ขโมยมาทันที พร้อมกับขอเวลาหาเงินส่วนที่เหลือมาคืน แต่ไม่กี่วันถัดมา ก็ถูกชายสามคนและเด็กผู้หญิงคนหนึ่งลักพาตัวไปจากที่พัก ซึ่งคนกลุ่มนี้ก็คือชาญกับอาฟง แฟนเด็กวัย สิบสี่ ปี แล้วก็เพื่อนอีกสองคน ทั้งหมดพาตัวฟานไปขังไว้ในอพาร์ตเมนต์ที่เพื่อนอีกคนเช่าทิ้งไว้ ในตอนแรกชาญตั้งใจว่าจะให้ฟานขายตัวหาเงินใช้หนี้ที่เหลือ แต่ไปไปมามาก็คิดว่าแค่ขายตัวคงไม่พอ เธอต้องชดใช้มากกว่านั้น ฟานถูกทั้งสี่คนทำร้ายต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นการทุบตีด้วยของแข็ง ข่มขืน จับมัดเป็นกระสอบทราย เตะที่ศีรษะ ฉี่รดหน้าและให้กินอุจจาระ ราดน้ำมันคริกลงที่แผลเพื่อให้ทรมานอย่างที่สุด ยังไม่พอ พวกนั้นยังหยดน้ำตาเทียนและพลาสติกหลอมละลายลงที่ขาจนเดินไม่ได้ ฟานถูกบังคับให้ยิ้มแล้วบอกว่าชอบการถูกทรมาน แต่ถ้าส่งเสียงร้องก็จะโดนหนักขึ้นไปอีก ในที่สุด ฟานก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตลงหลังถูกขังได้เดือนหนึ่ง พอพบว่าเหยื่อเสียชีวิต ทั้งหมดก็ช่วยกันแยกชิ้นส่วน แล้วต้มเลาะเนื้อออกจากกระดูก เพื่อให้ง่ายต่อการเอาไปทิ้ง กะโหลกศีรษะถูกเอาไปซ่อนไว้ในหัวตุ๊กตา Hello Kitty แล้วเย็บปิด ฟันหนึ่งซี่กับอวัยวะภายในบางส่วนเก็บไว้ในถุงพลาสติก แล้วยัดใส่ตู้เย็น กระดูกกับชิ้นส่วนอื่นๆเอาไปกระจายทิ้งตามที่ต่างๆ ตำรวจได้คุมตัวอาฟงวัย สิบสี่ ถูกกันตัวไว้เป็นพยาน โดยเล่าถึงสิ่งที่ชานมันหลกกับลูกน้องอีกสองคน กระทำต่อฟานมันยี ฆาตกรทั้งสามถูกจับ และถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิต เพราะที่ฮ่องกงไม่มีโทษประหาร ต่อมาเหลียงชิงโช หนึ่งในฆาตกร ได้รับการลดโทษเหลือ สิบแปด ปี และได้รับการปล่อยตัวออกมาในปี หนึ่งสี่ศูนย์ ก่อนจะมาถูกจับเข้าคุกอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสอง ในข้อหาล่วงละเมิดเด็กหญิงวัย สิบ ปี ครั้งนี้ติดคุกแค่ สิบสอง เดือน หลังกระบวนการยุติธรรมสิ้นสุด กะโหลกศีรษะของฟานถูกส่งกลับไปให้กับครอบครัวเพื่อทำพิธี ส่วนอพาร์ตเมนต์ที่ใช้ก่อเหตุ ถูกรื้อแล้วสร้างขึ้นมาใหม่ในปี สองพันสิบหก สร้อยคอของฟานที่พบในตู้เย็นถูกส่งมอบให้กับลูกชายที่อยู่ในความดูแลของพ่อ และย้ายไปอยู่ที่สิงคโปร์ แม้จะผ่านมาหลายปี แต่ก็ยังเป็นคดีสะเทือนขวัญที่ใครหลายคนมักจะนึกถึงเป็นอันดับแรกๆเสมอ ใครที่ชอบเรื่องราวสุดแปลกหรือคดีโหดๆ อยากจะสนับสนุนให้กำลังใจแค่กดติดตามจ้า